ค้าไปขายก็ไม่มี plan อย่างว่าไม่มีโปรเจกต์ไม่มีโครงการอะไรช่วงนี้ว่าง แต่อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้นตลอดนั้นเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเป็นได้จิตจะหลุดพ้นยะถาวิมุตตังจิตตัง แต่มันจะกลับคืนมาอีก พอมัน กลับคืนมาใหม่คิดดีกว่าเก่าคิดละเอียดกว่าเก่า planning นี่จะ ยิ่งไปกว่าเก่าอีกยิ่งละเอียดกว่าเก่าอีก เพราะฉะนั้นนี่เป็นโยมนะเนี่ยเป็นโยมธรรมก็พบเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอริยังโขปนะอหังพามเน โลกุตรังธัมมังปูริสัสสะสัทธนังปัญญเปมิ เรากล่าวว่าอริยธรรมโลกุตระธรรมอันประเสริฐนี้เป็นทรัพย์ของคนทั่วไปอันพึงมีอยู่ ไม่ใช่เป็นแต่ของนักบวชของชาวบ้านก็เป็นอันนี้เป็นสภาพทางปัญญา พระอรหันต์บางองค์เนี่ยเป็นเป็นพระอรหันต์ไม่มีตาทิพย์ไม่มีหูทิพย์ไม่เห็นอะไร แต่มันเป็นชนิดนี้ ถ้ามันขยายอย่างนี้ออกไปออกไปเป็นสมุจเฉทะ วันนั้นก็เป็นสุขวิปัสสกะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง plan เรื่องอะไรเลย มันหมดความห่วงในเรื่องนั้นเอาเงินอีกแปดหมื่นล้านมาให้มันไม่ได้สนใจ อยู่เหนือเป็นอยู่เหนือตายอยู่เหนือรวยอยู่เหนือจน ไม่มีอัตตาไม่มีอนัตตาไม่มีความเจริญไม่มีความเสื่อม วุฒิปริหาริงวีตวัตโต ล่วงเลยความเจริญและความเสื่อม ล่วงเลยทั้งความยึดถือและความปล่อยวาง อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆหรอกโยมเอ้ย เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าโอ้อย่างนี้มีอย่างที่ท่านว่าเนี่ย แต่มันจะเป็นไม่นานดอกคนธรรมดากำลังไม่มากเองหน่อยมันจะกลับคืน แต่เมื่อมันกลับคืนกำเริบมานี่ถ้าคิดอย่างโลกิยะจิต เรียกว่า เป็นโลกิยะกุศลจิต พูดภาษาอภิธรรมหน่อย จิตที่เป็นโลกิยะแต่มันเป็นกุศลคิดแต่ในทางดีๆไม่เบียดเบียนใคร จะคิดลึก จะคิดละเอียดจะคิดเพื่อประโยชน์ ดีกว่าเก่าอีกพวก planning ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น trick หรือจะเป็น plan เป็นโปรเจกต์อะไรต่างๆนี่จะเก่งกว่าเก่าอีก เอาผ่านไปนะ มันคือหลายแท้ระบาดนี่ มันสิแล้วเป็น ตาแห่งบุดี ต้องเป็นลำดับตัวไหนมากอดตัวไหนมาหลัง เอาตัวก่อน โตมาน้ำหลังจะเผาไปก่อนมู ตากบดีบาดนี่เท่าเลี้ยว เอาตัวนี้เสร็จไป ตัวที่สอง ผมรักเคารพ ท่านอาจารย์เหมือนพ่อบังเกิดเกล้าโห่ปานนั่นอยู่บ่เหรอ มีลูกหรือที่สันบัตินี่ คนที่สองปัญหาที่ถามตอบได้ดีมีเหตุผลปัญหา สามใครอยากถามพ่อด้วยว่า กระผมอยู่วัด นิคมดงบังอำเภอโพนพิสัย ที่นั่นอาจารย์ผมถือโบราณมากเพราะใกล้ประเทศลาว ท่านให้ผมถือครองผ้าสามผืนตอนเย็นคุมผ้าสามผืนแล้วกล่าวพุทโธเมนาโถถึงสังโฆพุทธคุณังสังฆคุณัง กล่าว สังวิทาปุกายปะ อาปะปามจุปะ ยาวมากจนเอวังตังสังคาติ ยังเป็นยาปัญญาปรมีอธิษฐานแล้วก็คลองบาทต่อในพระไตรปิฎกมีไหมและทำแล้วมีอานิสงส์อะไร อันนี้เป็นคลองโบราณที่พระสมัยโบราณของเราสืบศาสนามาให้พวกเรา อันนี้เป็นไปเพื่อศรัทธาหล่อเลี้ยงจิตใจไว้ ให้มั่นคงในศาสนาแต่ไม่เป็นไปเพื่อให้เกิดปัญญาอะไร บางครั้งพุทธศาสนานี้สืบทอดไว้ให้เราด้วยศรัทธา แต่ศาสนาพุทธศาสนานี้จะอยู่เพียงศรัทธาไม่ได้ศรัทธาพุทธศาสนาจะต้องเป็นศรัทธาให้เป็นร่องเป็นร่องไหลของปัญญาไม่ใช่ศรัทธาสุดๆอุดตัน อย่างศรัทธาพระเจ้าเป็นอะไรก็พระเจ้าพระเจ้านี่สุด ศรัทธาพระพุทธเจ้า ตถาคตโพธิศรัทธา ศรัทธาพระพุทธเจ้าความรู้ของท่านท่านบอกว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดจากเหตุ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะต้องหวนถึงเหตุ จะต้องจัดการกับเหตุเพื่อนำไปสู่ผล เพราะนั้นศรัทธาของพุทธศาสนา จึงเป็นศรัทธาเหมือนขุดร่องไหลให้แก่ปัญญาเพื่อจะแปลสภาพมาเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นที่ท่านถือมาอย่างนี้ก็เป็นกลวิธีให้ลูกหลาน ได้มั่นคงในศาสนาได้สืบทอดแต่จะมีปัญญาไหลนี่นี่นี่กำลังจะไหลไปหาปัญญาแล้วนี่มาถามเดี๋ยวนี้ ความจริงนั้น ใน รอบๆลุ่มแม่น้ำโขงนี่ถือมาอย่างนี้ จริงๆแล้วท่านบอกว่าพุทโธเมนาโถ มันก็มีความหมายบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ธัมโมเมสังโฆเมพุทธคุณังสังฆธรรมคุณังสังฆคุณัง ทั้งหมดนี้พรรณนาถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย แต่เป็นร่องของศรัทธาให้ไหลไปสู่ปัญญาเพื่อจะสอบถาม ตรงนี้บอกว่าสังวิทาปุกายะปะ เป็นอักษรย่อของคัมภีร์ ของคัมภีร์สังนี่มาจากคำว่าสังคีนี วิมาจากคำว่าวิพัง ทามาจากคำว่าธาตุกถา ปุมาจากคำว่าปุคละบัญญัติกะมาจากคำว่ากถาวัตถุยะมาจากคำว่ายามกปะไปว่าปัฏฐานอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ขี่ข้านเว้าก็เลยเอามาหย่อสังวิทาปุกายปะพระสัน บาดนี้ก็ไปเปิดอ่านมึงที่บาดนี้ตั้งแต่เล่มที่สามสิบสี่ไปจนถึงเล่มที่สี่สิบห้าสุดท้าย to the end พระไตรปิฎกมันปริมาณเท่านี้บอก เพิ่น เฮ็ดลูกกุญแจสตาร์ทไว้ให้ ต่อมาอาปะปามะจุปะ อันนี้เป็นคัมภีร์พระวินัยอาธิกรรม ปะนี่มาจากคำว่าปริวารวรรค มะนี่มาจากคำว่ามหาวรรค ปานี่มาจากคำว่า ปาจิตี มะนี่มาจากคำว่ามหาวรรค จุนี่มาจากคำว่าจุลวรรค ปะนี่มาจากคำว่า ปริวารวรรค เป็นคัมภีร์พระวินัยตั้งแต่เล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่แปด ขันธิเกวินเยเจวะ หลังจากนั้นก็มีปริวาเรจมาติเก นี่ท่านนะคำกุญแจสตาร์ทไว้ให้ให้พวกเราเข้าไปสนใจ ต่อมาก็มีทีมะสังอังคุ ทีนิทีฆนิกายพระสูตรตั้งแต่เล่มที่เก้าพรหมชาลสูตรเป็นต้นไป อังอังคุตตรนิกายมะมัชฌิมนิกาย ทีมะมะมัชฌิมนิกายสังสังยุตตนิกายอังอังคุตตรนิกายคุคุตกนิกายห้าคัมภีร์ ตั้งแต่เล่มที่ เก้าไปจนถึงเล่มที่สามสิบสาม เพราะฉะนั้นเว้าจนตายกับบ่หูจักหยังแต่พอมาถามอย่างนี้ก็จะเริ่มเป็นร่องไหลของปัญญา ก็ได้อานิสงส์ให้มาถามนี่แล้วอานิสงส์มันก็ได้ที่บอกว่าได้อานิสงส์ยังแน่อานิสงส์คือผลประโยชน์มีศรัทธาเชื่อไว้ก่อน ตอนนี้เริ่มจะไหลไปสู่ปัญญาแล้วบ่ต้องเว้าก็ได้เด้อบาทนี้ ยามมื้อเช้าเพิ่นให้ข้องบาทว่าจังได อุ้มบาทได้ผมก็ได้เฮียนอยู่ได้แต่ก่อน ไปบิณฑบาตกับเป่าสะก่อนแต่บาทคองบาทว่าซั่น ปุพพันเหปิณฑปาตัญจะว่าซั่น เป่าใส่บาทหมานปานยังว่าซั่น พอเรามาแปลดูทีเนี้ยมาแปลดู ปุพพันเหปิณฑปานันจะแปลว่ายามมื้อเช้าไปบิณฑบาตมากินเด้อว่าซั่น ห้วย บ่เสกมันก็สิไปอยู่ตัวบาทนี่ <laughs> คันบ่เสกบ่หมานเด้ว่าซั่น โตปันแห้งขังบัดนี้ได้เป่าละมึงมื้อนี้ได้ข้าวต้มโลดว่าซั่น ก็อุ่นใจขึ้น เอาผ่านไปนะนี่ประเพณีที่พ่อแม่ของเรารักษาศาสนาไว้ให้ อืมมีอีกเยอะแยะนี่ทางนี้ยังไม่ได้ตอบเลยโอ้ยทำไหวหรือ เอาอีกสักสองปัญหา อยากจะให้ท่านอาจารย์อธิบายเรื่องอนัตตาให้ฟัง หน่อยเพราะอ่านหนังสือหลายๆเล่มแล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ก็ถ้าไม่มีตัวตนแล้วอะไรเล่าจะเป็น ตัวรับผลแห่งวิบากกรรมที่เราทำอยู่ทั้งดีและชั่ว อนัตตากับกรรมไม่ขัดกัน เรื่องกรรมนั้นเป็นกฎ เกณฑ์ของธรรมชาติ เรียกว่ากรรมนิยามตา แปลว่ากฎเกณฑ์ธรรมดาธรรมชาติของการกระทำเมื่อมีเหตุอย่างนี้จะมีผลอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย กรรมมีอยู่แต่ตัวบุคคลผู้รับกรรมไม่มีเราฟังไม่รู้เลย จริงๆนี่ประกอบด้วยนามกับรูปอายตนะขันธ์ธาตุแต่ความหลงของจิตที่มีอุปทานเป็นอวิชชา ก็เลยเข้าไปยึดไปถือเมื่อเข้าไปยึดไปถือแล้วการทำอะไรได้ผลกลับคืนมาก็แปลว่าเราเป็นคนรับเราเป็นคนทำจริงๆแล้วมันเป็นโดยธรรมชาติที่เรียกว่าอนัตตานั้นอย่างอย่างเรานั่งอยู่เนี่ย มันปวดขาขึ้นมาเนี่ย เราไม่ได้ให้มันปวด มันปวดเอง อันปวดเองนั่นคือมันเป็นอนัตตา ไอ้ที่มันปวดปวดนั่นคือมันเป็นทุกขัง แต่ก่อนมันไม่ได้ปวดบัดนี้มันปวดมันเปลี่ยนไปเป็นอนิจจัง แล้วมันปวดนี่ก็ปวดเองมันเพราะนั่งนานๆเป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นผลของมัน เราไม่ได้บอกให้มันปวดแล้วบอกให้มันหายปวดมันก็ไม่หาย นั่งอยู่มันคิด มันก็คิดเอง ความเป็นเอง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 ของมันนี่คืออนัตตามันเป็นกลไกของธรรมชาติของขันธ์ของธาตุ ได้ยินเสียง เราไม่ได้ตั้งใจฟังเสียงนกยูงร้องเราอยากจะฟังเสียงอื่นที่ไพเราะแต่หูก็ได้ยินเอง ได้ยินเองแล้วก็ดับไปเองเป็นอนัตตา จริงๆแล้วมันไม่มีทั้งอันอันอนัตตาและอัตตา แต่เมื่อเรามายึดถือว่าเราเป็นตัวเป็นตนมันก็เลยพูดเรื่องไม่มีตนเพื่อจะเข้าใจคำว่าตนกับไม่มีตนนั้นจริงๆแล้วมันไม่มี คือกันกับบ่ทันได้บวชนี่นะ พระจักสิกบัดนี้ ถือขันหาเวินอยู่อยากสิกเด้ อยากสิกเด้ไปหา ไหว้ครูบาอาจารย์ผมล่าสิกว่าซั่น สิกจังใดเจ้าบ่ทันได้บวชเดี๋ยวนี้ บวชก็บ่ทันได้บวชสิสิกแนวใด เหมือนคนยังไม่มีเมียอยากป๋าเมีย โอ้ยจะเป็นบ่มักเมียเด้อยากป๋าเด้เมียเนี่ย ไปหาฟ้องยาบัดนี้ใส่ละเมียเจ้าบ่ทันมี หากจากป๋า นั่นพระพุทธเจ้าจึงว่านัตถิ อัตตานิรัตตังวา เมื่อตัวตนก็ไม่มีแต่เดิมอยู่แล้ว ความไม่มีตัวตนจะมีมาจากไหน จริงๆแล้วทั้งอัตตาและ อนัตตานั้นมันบ่มีมันแต่เขามันมีอยู่น้ำความหลงน้ำโมหะเท่านั้น คือว่าท่านบวชแล้วอยากสี นั่นน่ะ พอจะเข้าใจไหมเวลามันน้อยๆหนึ่งนะ เอาต่อไป ผู้รับกรรมนั่นก็คือ คือผู้ที่อยากสิกว่าท่านบวชนั่นแหละ พระบวชใหม่ไม่ทราบถึงอาบัติปาราชิก ไปเห็นหนังสือของวัดหนึ่งกระจัดกระจาย เก็บวางไม่เป็นระเบียบก็วัดนั้นมีแต่หลวงปู่เท่าๆอยู่จึงไม่ใส่ใจเก็บรักษา ท่านเห็นแล้วจึงหยิบเอาหนังสือเล่มหนึ่งตั้งใจจะเก็บเอาไว้อ่าน โดยไม่ส่งคืนพอมาทีหลังท่านรู้ว่าเป็นอาบัติหนักจึงนำหนังสือนั้นไปส่งพระภิกษุนั้นจะต้องอาบัติปาราชิกหรือไม่ เจตนาหังภิกขเวกัมมังวถามิ เรากล่าวว่าเจตนาที่กระทำนั้นจึงเป็นกรรม ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เป็นอาบัติครับเราไม่ได้ตั้งใจจะรักจะเอายิ่งรู้มาทีหลังเอาคืนไปส่งยิ่งเป็นความปรารถนาดี หมดปัญหานี้แสดงว่าเรามานั่งสมาธินี้ จิตมันเริ่มสอบสวนตนเองมันเกิดวิตกวิจารขึ้นมา มันได้ผลนะเพียงแต่คิดละเอียดอย่างนี้มันมันมันเริ่มจะได้ผลแล้วในการปฏิบัติดีกว่าไม่มานั่งสมาธินานๆการสวดมนต์เป็นการแสดงธรรมหรือไม่ ถ้าสวดแล้วแปลไปด้วยเราไม่ได้สวดเราฟัง พิจารณาไปนั้นคือเป็นการฟังธรรม แต่ผู้สวดนั้นจะจงใจแสดงให้คนอื่นฟังหรือไม่แต่ที่แท้จริงนั้นการสวดมนต์พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นทางให้เกิดสมาธิเป็นทางวิมุตตายตนะหนึ่งในห้า อ่านในหนังสือของเรานี่แหละหนังสือธรรมวัดรู้สึกว่าผมจะแปลออกมาเขียนอยู่ ไม่ได้ยินจากผู้ใดไม่ได้ฟังจากใครไม่ได้สอนใครไม่ได้คิดแต่ขณะที่สวดมนต์อยู่ สาธยายอยู่เกิดปราโมทย์บันเทิงใจ แล้วก็เกิดปีติเอิบอิ่มใจกายรำงับใจเป็นสุขเกิดสมาธิในขณะนั้นบางคนสวดไปสวดไปจิตดับ ก็ได้ผลเพราะนั้นจะถือว่าเป็นการแสดงธรรมให้คนอื่นฟังให้ทวยเทพฟังก็ได้จะถือว่าแสดงให้ตนเองฟังก็ได้จะถือว่าเป็นการทบทวนพระธรรมของพระศาสดาก็ได้ถ้าแปลนะ ถ้าไม่แปลก็ถือว่า เพิ่มศรัทธา สวดแล้วตนเองมีศรัทธาจิตใจนุ่มนวลสวดไปเสียงกังวานไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไปเหมือนลมพัดชายเขาฟังแล้วทำให้ใจสงบ พระอรหันต์เมื่อบุคคลบรรลุเป็นพระอรหันต์ กรรมชั่วที่เคยทำในอดีตจะมีผลแก่ท่านเหล่านั้นหรือไม่ กรรมมีผลแต่ตัวท่าน ที่เป็นผู้รับผลกรรมนั้นไม่มีซะแล้ว ไม่มีผู้รับกรรมแต่กรรมนั้นยังให้ผล เหมือนกับรถหมดน้ำมันอยู่บนดอย แต่ก็ยังวิ่งได้วิ่งลงดอยเครื่องก็ไม่ติด เพราะอาศัย แรงถ่วงและอาศัยความเนินความลาดฉันใด การกระทำกรรมของพระอรหันต์สิ้นไปแล้ว แต่วิบากกรรมนั้นยังส่งมา ท่านก็ยังได้รับอยู่แต่อาจจะหนักเป็นเบา พระอรหันต์บางองค์งัวชนตาย แต่ท่านก็ไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรจิตใจท่านดับไปหมดแล้วซึ่งกิเลสยังเหลือแต่ชีวิตเฉยๆ จึงบอกว่ามันว่าง ไม่ว่างอย่างเดียวคือการทำงานของอายตนะ อัตถิเจวิทัง ยะทิทังอิมะเมวะ สลายตนังปฏิจจะ ชีวิตะ ปัจจยาติ มีไม่ว่างอยู่แต่การทำงานของตาของหูของจมูกของลิ้นของกายของใจอายตนะ เพราะอายตนะนั้นแหละอาศัยอายตนะและชีวิตเป็นปัจจัยที่ยังไม่ตาย แต่ในความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราผู้ตายผู้เจ็บผู้รับกรรมไม่มี ความตายจึงไม่เห็นท่าน ท่านจึงยังลงสู่อมโตคาถายังลงสู่ความไม่ตายเพราะนั้นพระอรหันต์เมื่อสำเร็จกิจแล้วผลกรรมที่เคยทำก่อนยังให้ผลมีอยู่หลายคนอย่างท่านพาหิยะ บรรลุธรรมต่อหน้าพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ห่มผ้าไปหาผ้างัวชนตายกองอเหาะอยู่ ตายก็ยายแล้วโตเจ้าของตายเจ้าของบ่เป็นเจ้าของตาย แท้เฮานี่ก็หัดไว้บ่ทันเป็นพระอรหันต์ มือแรงนี่จอบเบิ่งมันนอนหลับ มันสิหลับยามใด จ่อสติลงในจมูกดูมันจะหลับเวลาเข้าหรือเวลาออก ใกล้จะหลับถ้าสติมันทันอยู่มันจะสะดุ้งมันจะกระตุกตามแขนตามขาบางเทื่อมันสิทางดัง จังสิ ฮ่อมันหลับวันนี้มันเลยตื่นขึ้นมาอีก ต่อไปก็จะชำนาญว่าโอ้มันหลับอย่างนี้นี่หลับกับตายตื่นกับเป็นนี่มันคงเหมือนเหมือนกัน ฮอดมือกูตายก่อนเด้อมันจะว่ากูสิตายแนวนี้ ตายแซ่บๆมันจะว่ารถ เพราะฉะนั้นหัดตายไว้ซะก่อนเฮาก็ได้บ้านเป็นอรหันต์ องคุริมานบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วไปบิณฑบาต เขาแกงค้อนย้อนไม้เขายิ่งมากระทุนอยู่ใส่มันตกใส่หัวระเบิดเขาบ่ได้แน่ใส่นี่เด้ พ่นเขายิ่งนกอยู่ปลายไม้พ่นหนังกระติก เขาคว้างค้อนเป็นอันอื่นอยู่นู่นพี่มาใส่หัวเราพี่ วิบากคือผลกรรมเก่าแต่มันเบาบางเพราะแต่หัวแตกหัวโน เลือดย่อยยับยางไปหาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าว่ากรรมที่เธอทำมามากๆนั้นมันให้ผลเพียงเท่านี้ เพราะว่า ญาณอันคมกล้าที่ตัดสังโยชน์นั้นมันสลายความเข้มข้นของกรรมอีกด้วยแต่ก็ยังมีเพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบ แทนที่จะถูกประหารชีวิตตายอีกสักห้าร้อยชาติ แน่มันเป็นจังสันเด้ พระติสสโลสกะ เถระเป็นพระอรหันต์ ไปบิณฑบาตบ่ได้อิ่มจักเถื่อบ่มีผู้ใส่ให้อรหันต์ขี้ทุกข์ กรรมมาอีกละนี่อันนี้ก็ได้ บ่ทันแบเลย ไม่เคยให้ทานขี้ตนีที่สุดแต่เคยบวช สุดท้ายประทุษร้ายทานของพระอรหันต์เหมือนกัน พระอรหันต์องค์หนึ่งมานอนอยู่ที่วัดท่าน ท่านเป็นเจ้าอาวาส บวชตั้ง สองหมื่นพรรษา พูดตรงนี้เขาอัศจรรย์ พระพุทธเจ้าสมัยนู้นกัสสปะนู่นคนอายุยืนอย่างน้อยอายุเป็นสองหมื่นปี ขันว่าสองหมื่นพรรษาหลุดตายที่เฮาเนาะจักเท่าใดศาสตร์จังเสียพ่อ จริงๆแล้วท่านบวชมาเป็นหมื่นพรรษา แต่ว่าไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่งพระองค์หนึ่งเป็นพระอรหันต์มาเยี่ยมท่านอยู่ในสำนักของท่าน ท่านก็เลยพาไปบิณฑบาตท่านเป็นเจ้าอาวาส โยมอุปถากมองเห็น โยมนั้นตาถึง เพราะโยมนั้นเป็นคนมีมุทุปสันนามาโอ้ท่านผู้มาใหม่นี่ ไม่ใช่พระธรรมดาเว้ย อินทรีย์ของท่านผ่องใส สงบระงับน่าจะเป็นอริยเจ้าอริยชน ก็เลยนิมนต์ฉันในบ้าน นิมนต์ฉันบ้านผมเถอะไม่ต้องไปบิณฑบาต ก็เลยไปฉันด้วยกันท่านก็แต่งอาหารดีๆถวาย ยังไม่พอ พรุ่งนี้พรุ่งนี้นิมนต์มารับที่บ้านอีกนะครับ อย่าไปที่อื่นเลย ลืมท่านที่เป็นเจ้าอาวาส ก็เลยพูดทีหลังว่าท่านก็เหมือนกันนิมนต์ด้วยนะพรุ่งนี้ทั้งสองมาฉันที่นี่ ท่านเจ้าอาวาสเริ่มแล้ว กิเลสเริ่มทำงานแล้วโอ้ย เฮาหลุดจำพรรษาอยู่เป็นหมื่นๆปี แค่แรกมามือเดียวหลุดม่นสันเทิงบ้าน สันแล้วบ่แล้วมืออื่นยังม่นอีกม่นเฮาน้ำหลังพร้อม เฮ็ดจังใดหนอพระองค์นี่จังสิหนีหนอว่าซั่นเด้ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเราตื่นแต่เช้า ทำท่าเอาหลังมือเคาะระฆัง คันสิตีแห้งประยานเราตื่นนำเฮ็ดพ่อแก๊กแก๊ก แล้วก็เข้าไปบิณฑบาต โยมนั้นก็แต่งอาหารคอย ก็เลยถามว่าพระผู้เป็นเจ้าที่มาใหม่ไม่ได้มาด้วยเหรอครับ โอ้ยอย่าถามหาเลยกินอาหารที่โยมให้ทานเมื่อวานอร็ดอร่อยนอนเกลือกิ้งอยู่เหมือนหมู เมาอาหารยังไม่ตื่นเลยอาตมาปลุกตีระฆังก็ยังไม่ลุก โยมเริ่มฉลาดแล้วท่านผู้นี้ คงจะอิจฉา ก็เลยถวายอาหารถวายเสร็จ ก็เอาอาหารใหม่ที่แต่งไว้ในดีๆเนี่ย นิมนต์พระผู้เป็นเจ้าฝากรับฝากผมด้วยนะเอาไปถวายพระอาคันตุกะที่ท่านไม่ได้มา เพิ่นก็รับไว้อย่างดี ไปถึงกลางทุ่งวายเอาไปให้เหล้ากินนี่เหล้าก็แสบไปหนาบนนี้ยักเถื่อละเว้ยพระสัน ก็เลยเอาไปเททิ้งกลางคะนา เอาฟางแห้งๆมากบแล้วเอาไฟจุด แต่ท่านเป็นพระอรหันต์ท่านรู้โอ้ถ้าเราอยู่นานไปเท่าไหร่ ท่านผู้นี้ยิ่งจะบาปหนัก เพราะท่านคิดไม่ดีแล้วถ้าจะไหนเราพึงไปเถิดอย่าอยู่เลยท่านก็เก็บบริขารของท่านไป เพิ่นกลับมาบัดนี้บ่เห็นได้บัดนี้โอ้เพิ่นหูจักความคิดของพ่อพระสัน ด้วยบาปอันนั้นทำลาย ผลทานของผู้อื่นผู้ที่จะได้บุญจากการให้ทานก็เลยพลอยเสียหาย ผู้ที่จะรับทานก็เลยไม่ได้ เหมือนกับหลวงพ่อคนหนึ่งแกมาอยู่กับผมในห้าปี แกออกจากผมไปแล้วไปอยู่อีกบ้านหนึ่งไกลๆไปทำน้ำมนต์ไปเสียเคราะห์ไปอะไร โยมก็หลั่งไหลมา โยมเขาก็บอกว่าโอ้ท่านเคยอยู่กับอาจารย์สมภพนะท่านไม่เคยทำอย่างนี้โยมคนหนึ่งก็ว่ามา ต่อมาท่านก็เริ่มเลยอาจารย์สมภพนี่หลอกลวงโลกกินเขาอุ้ยมีแต่โกหกเอาเงินเอาทองคน คนหลั่งไหลมาเปรตมหาเปรตเลย ผมได้ยินแล้วผมก็สงสารโอ้อยู่กับผมห้าปี ผมก็บอกอืมคนที่จะมาที่นี่ก็เลยไม่มา กลัวจะมาหาเปรต เราก็เลยสงสารมันประทุษร้ายทั้งสองฝ่าย แทนที่เขาจะได้มาทำบุญมาฟังเทศน์ฟังธรรมเขาก็พลาด แทนที่ผู้ที่อยู่นี้จะพลอยได้รับผลทานได้ช่วยเขาให้รู้จักศีลจักธรรมก็พลาดอีกเรียกว่าประทุษร้ายบุญทั้งสอง ท่านผู้นั้นตายไปตกนรก พ้นจากนรกมากำเนิด เกิดขึ้นในท้องของคนจัณฑาลแม่ก็เริ่มขอทานไม่ได้ อาภัพอับปรีตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ พวกเราเนี่ยก็สังเกตดูโยมผู้หญิงถ้าลูกไม่ดีมาเกิดนี่ทุกข์ยากตั้งแต่เกิดในท้อง มีรถห้างคันเดียวก็ไปหาตำหาส้นมู ซื้อยางมาใหม่ๆแลนบ่ห่อนเฮือนระเบิด ซื้อเลขก็บ่ถือไฟไหม้เฮือนพร้อม อันบักน้อยๆในท้องมันมาเกิดใหม่น่ะมันอับปีซี่กระดานมา แม่ไปขอทานที่ไหนไม่ได้ขอทานด้วยกันจับไม้กาลกินี